ครับก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวต้อนรับนะครับ เข้าสู่กำหนดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืช และการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ สำหรับพืชสกุลแคนนาบิสครั้งที่1นะครับ ในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอเชิญประธานกล่าวเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการโดยเภสัชกรหญิง ดร.นันทการสุวรรณปิฎกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษองค์การเภสัชกรรมในฐานะประธาน กล่าวเปิดงานนะครับผม
ค่ะก็ท่านคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครนะคะแล้วก็ทีมวิสาหกิจชุมชนทุ่งแพม แล้วก็ทีมวิทยากรจากกรมวิชาการเกษตรทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ร่วมประชุมทุกท่านค่ะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ได้มาเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืชและการจดทะเบียนคุ้มครอง พันธุ์พืชใหม่สำหรับพืชสกุลแคนนาบิส ครั้งที่1ในวันนี้นะคะโดยโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการขึ้นทะเบียนและรับรองพันธุ์พืชและการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่สำหรับพืชสกุลแคนนาบิสเนี้ยนะคะได้จัดขึ้นเพื่อให้มีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะแล้วก็คุณสมบัติของพันธุ์พืชใหม่ หลักเกณฑ์การตรวจสอบพันธุ์พืชสกุลแคนนาบิสขั้นตอนการขึ้นทะเบียนและรับรองพันธุ์พืชตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชพ.ศ. 2518 และการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชพ.ศ. 2542 เพื่อให้องค์การเภสัชกรรมและเครือข่ายการปลูกกัญชากัญชงขององค์การนะคะสามารถสร้างรูปแบบการดำเนินการในการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืชและจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ตามกรอบกฎหมายที่กำหนดไว้เพื่อรองรับการขึ้นทะเบียนและรับรองพันธุ์พืชและจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ เพื่อมีสิทธิ์ในพันธุ์พืชดังกล่าวและถูกคุ้มครองตามกฎหมาย ดิฉันขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านและผู้รับผิดชอบการจัดการประชุมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันก็ขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการขึ้นทะเบียนและรับรองพันธุ์พืชและการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่สำหรับพืชสกุลแคนนาบิสนี้ก็ขอให้การประชุมครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ